สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป เอ่อ dungeon ธาตุหรือ Elemental Dungeon ผมเรียกว่า dungeon ธาตุเพราะมันติดปากไปแล้ว นี่ ตัวผมมันค่อนข้าง งงสุดๆ ทุกคนงงแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้ดูสาเหตุ ผมใช้ ผมใช้เนี่ย ผมใช้พลัง Angel ใช่ไหม Angel แต่ผมใช้เคียวริปเปอร์ เป็นไง ลูกครึ่งตึงๆ งงอะดิแป๊บนึงนะ ผมขอมาดูโซน trade สิ เออเหมือนมีคน trade กันเยอะเลยเสร็จโจร ผมจะมา trade ร่วมด้วยช่วยกันกับเขา trade ไหมคลิป ตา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  อืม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  อืม ผมพิมพ์ไม่ได้ ผมพิมพ์ไม่ได้ช่วยผม เนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้อะ แป๊บนึงผมต้องรอก่อน ผมเวลหกหกเอง น่าสงสารมากเลยผม แป๊บนึงผมต้องรอโหลด ฮะเขาให้ผมพี่ คนใจดี โอเค ทุกคนผมจะมาให้ทุกคนดูว่า สิ่งที่เขาให้ผมคืออะไร ตอนแรกผมใช้เคียวริปเปอร์อันนี้อยู่ อ่า นี่จะเป็นเคียวนี้ แต่ผมได้อันนี้ เคียวใช้เคียวคู่นี่ คู่โคตรตึง มาดูดิเขาให้อะไรผม เขาเลือดเยอะนะจริงๆเก้าร้อยในแบบนี้ถือว่าเยอะ แล้วค่ายมันจะไม่ให้ฟรีๆกัน เอ๊ะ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  ผมให้ฟรีได้ นี่เขียวคู่โคตรเท่ ดูดูแล้วผมทำอย่างนี้ได้ ตื้อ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  แต่สิ่งที่ทุกคนงงก็คือนี่แหละ โคตรงงอ่ะเป็นไงงงอ่ะเป็นไก่ตาแตก งงงงงงเป็นไก่ตาแตกโอเคมาผมจะใช้ skill ให้ดู เอ้ยท่าท่าเต้นชึบจับขึ้นมาเอาเคียวขึ้นมา จับชีหน้า ผมโคตรชอบอะ ท่าเนี่ย วันนี้ถือว่าโชคดีมากได้เคียวคู่ซึ่งเคียวคู่โอกาส ถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรอะ เอาเบกกิ้ง เอ้ยจะเข้าไปดูอะไรอะ เฮ้ย ไอ้เจ้าซีริปเปอร์ริปเปอร์ของหายากผมอยากได้ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์ อะไรอะ โดนเกลียนผมโดนเกลียนผมโดนเกลียนผมโดนเกลียนด้วยด้วยผมโดนเกลียนทุกคนด้วยด้วยผมโดนเกลียน ผมเข้าแล้วผมโดนเกลียนผมโดนเกลียน โดนเกลียนโดนเกลียน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยให้แบกแน่เลย ถ้าเป็นแบบนี้นะฉันไม่ไหวแล้วนะ อืมและโหลดนานไงวันนี้เออโหลดแล้วพูดปุ๊บโหลดปั๊บเอ้ยแล้วเริ่มก่อนเลยเฮ้ยเขาใช้อะไรอ่ะ เออ ใช้ได้นั่นน่ะ กัด เปิดอันตี พี่พี่ชอบใช้ Angel อี เอ็กซ์ พี เพราะว่ามันโกง แต่พี่ตอนนี้พี่ไม่ แต่ตอนนี้ผมอะ ไม่เห็นละฮะเดี๋ยวฆ่าแล้วมันเป็นทองเลยเหรอ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ยใช่ใช่ ผิดปกติ เฮ้ยเท่ใช้ได้นั่นน่ะ เนี่ยพอมันระเบิดปุ๊บมันจะค่อยๆเป็นทอง เอ๊ะ หายาก เนี่ยเดินไปไหนก็แวะมา skill skill นี้สามารถ heal ได้ skill F heal ให้ นี่ heal บอกแล้ว heal นี่เคียวคู่เท่จัด เขาวิ่งทำไมเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยววิ่งทำไมมันกาก เขาจะเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมเห็นกล่องผมเห็นกล่อง โอ้ได้กู เนี่ยอันนี้กล่องทองนั่นน่ะน่าจะเป็นกล่องตัง จริงด้วยแต่ตังอันนี้ไม่จำเป็นสำหรับผม very very much ตังในแบบนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่เห็นไหม มันไม่จำเป็นมากทุกคนรู้ไหมทำไม ตังแบบนี้มันทำอะไรแทบไม่ได้เบื่อน พูดจริง แอแอตายหมดตายหมด เขานางฟ้าถือว่าดีในการที่จะฟาร์มแบบ ตัวคนเดียวเพราะว่ามันมี skill heal เอ้ยเจอคารี โอ้โหผมติด top damage ละ แต่มันเป็น damage สุดน้อย อืมหืมแถวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีจุดหนึ่งนะ มันจะมีบางรอบที่มันจะมีจุดหนึ่งให้เรารีไซเคิลของมีโอกาสได้ของดีด้วย ของเกลือซ่อน เฮ้ยเย้ยอะไรอะไรแถวนี้เฮ้ย กี่ตัวอ๋อหนึ่งตัวกาก กากมากทุกคนแค่หนึ่งตัว กายล่างซาซาคิโอซาซาคิโอ ตีตี วิ่งรอเลยล่ะ คือถ้าบอสทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นการทำแบบคลื่นพลังนี่ ส่วนใครอยู่ใกล้ก็จะตาย เออผมคิดว่าผมต้อง กลับละผมจะไปเรียกไงเอาของขายสักหน่อย ของกระเป๋าผมมันเต็มแล้วมันแย่ กระเป๋าเต็มอ่ะแย่มากเลยอ่ะกระเป๋าเต็ม <laughs> แบบนี้มีโค้ดนะฮะ แต่ผมใส่โค้ดหมดแล้ว <laughs> ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อถึงว่าทำไมคนใช้ Angel เยอะมี มี Awake Angel ด้วยโคตรดี โอ้โอ้โอ้ นี่นี่นี่อันนี้คือของที่ผมสามารถขายได้ทั้งหมดมันจะขายตรงนี้ได้ ฮะอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะน่าสนใจเหมือนกัน เป็นของม่วงๆผมจะเซลล์พวกนี้กากๆให้หมดเลย อืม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  อืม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  โอ้ หนึ่ง หนึ่ง สอง เอิ่มมาเสร็จละ แล้วเราได้อะไรมาอีกอันหนึ่งเป็นม่วงๆอะ awake เหรอ อะไรอะ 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 อะไรขึ้น อ๋อ Reaper awake เหรอ ใช่ป้าหรือว่า Dragon awake งง งงจริง นี่หายังไงอะ